สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะแพรอยู่ที่ร้านสุกี้จินดาค่ะ สาขาอุดมสุข ห้าสิบแปด อยากกินต้องได้กินนะคะ ก็คือว่าเคยพลาดไปแล้วหนึ่งครั้ง เพราะว่าคราวที่แล้วมาคิวคนเยอะมากเลย ร้านนะคะจะเปิดประมาณ สิบเอ็ดโมง แต่ตอนเนี้ยแพรมารอตั้งแต่ เก้าโมงครึ่งทุกคน ก็คือแบบว่ามาคนแรกเลยทีเดียว วันนี้ต้องได้กินแน่ๆค่ะ ก็เดี๋ยวยังไงนะคะ จะพาเข้าไปดูบรรยากาศในร้านเนาะว่าจะเป็นยังไง แล้วก็มีรายอาหารน่ากินขนาดไหนนะคะ ยังไงเดี๋ยวตามเข้าไปดูกันเลยค่ะ เข้ามาในร้านแล้วนะคะทุกคนก็คือหลังจากได้อ่า สิบโมงครึ่งเขาก็จะเปิดให้ไปอ่ารับบัตรคิวนะคะ ก็แจ้งเขาไว้แล้วก็ สิบเอ็ดโมงตรงเป๊ะก็เขาก็จะเรียกตามคิวกันมาเลยค่ะ อ่ามาแล้วและอันนี้นะคะค่ะสั่งเป็นน้ำซุปสองอย่างนะ เป็นหม่าล่าเผ็ดน้อยกับซุปกระดูกหมูนะคะ ก็เป็นน้ำซุปละ สี่สิบเก้า บาท น้ำจิ้มก็เลือกเป็นแบบน้ำจิ้มที่ทางร้านปรุงให้มานะคะ น้ำจิ้ม สามสิบ บาท เติมได้ไม่อั้นค่ะ แล้วก็น้ำแข็งฟรี ส่วนน้ำก็คือจะตามราคาเลยนะคะ แล้วก็ตรงนี้นี่ ไม้แต่ละอันนะคะ ก็จะมีราคาแจ้งอยู่เนาะ เข้าไปใกล้ๆหน่อยก็ได้ค่ะ จะมีไม้สีชมพู สีเขียว สีเหลืองนะคะ โอเคฉัน
ไม่ไหน
แซ่บมากค่ะทุกคนก็คือนี่ขนาดขนาดสั่งเป็นหม่าล่าเผ็ดน้อยเนาะก็ยังคงแบบว่าซี้ดซ้าดมากเลยแล้วก็น้ำซุปเอ่อกระดูกหมูอร่อยมากค่ะกลมกล่อม แล้วก็แนะนำให้กินกับแบบพวกอะไรนะฟองเต้าหู้อะไรอย่างเงี้ยมันก็จะ เอ่ออุ้มน้ำซุปได้ดีมากแล้วก็น้ำจิ้มที่ทางร้านปรุงมาให้อร่อยมากนี่ก็ส่วนน้ำน้ำก็จะมีราคาแปะไว้ให้อยู่นะมีทั้งเป็นแบบพวกเอ่อน้ำอัดลมน้ำฟักเขียวหรือว่าแอลกอฮอล์ก็มีนะคะก็ราคาตามที่เขาจะมีติดไว้ในร้านเลยแล้วก็น้ำแข็งฟรีไปเติมได้ตลอดเลยจ้า ค่าเสียหายนะคะสองคนทั้งหมดเจ็ดร้อยหกสิบสามบาทเนาะก็ตกคนละสามร้อยกว่าบาทนะคะอิ่มมากจริงๆทุกคนก็ถ้าใครอยากลองสุกี้สายพานนะคะลองมาที่นี่เลยค่ะสุกี้จินดา